สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Coach Cheir TV ครับขอนำทุกท่านเข้ามาดูครับ ไฟต์แรกที่ซุปเปอร์เล็กโกอินเตอร์เลยทีเดียวนะฮะในชีวิตของเขานะครับไฟต์แรกในชีวิตที่ซุปเปอร์เล็กไปโกอินเตอร์ครับก็คือเจอยอดมวยจากญี่ปุ่นครับครั้งนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับเขาคนนี้ครับยาซูยุกินะฮะแหมมีการดึงคู่ต่อสู้มาทำความเคารพด้วยกันครับแหมขายขำไปนิดนึงครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับใน ศึกวันชัยนะครับศึกวันชัยแต่ไปจัดที่ญี่ปุ่นนะฮะศึกวันชัยมวยไทยนะครับ โดยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 เดือนตุลาคมครับปี 2559 ครับ นะครับยาซูยุกินี่เป็นยอดมวยจากประเทศญี่ปุ่นครับชกกันในกติกามวยไทยครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านี้โอ้โหเรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าดีกรีมากมายครับแน่นอนครับแชมป์โลก ONE Championship คิกบ็อกซิ่งนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ของประเทศไทยครับแชมป์ประเทศไทย 3 ปีซ้อนครับเป็นแชมป์ลุมพินี 2 ปีซ้อนครับเป็นแชมป์ของมวยเพชรยินดี True4U ด้วยนะครับโอ้เยอะแยะมากมายครับอ่ะมาดูกันดีกว่าครับยกที่1ครับ นี่ฮะนวมสีแดงครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ นวมสีน้ำเงินครับ ยาซูยุกิครับ ยอดมวยจากญี่ปุ่นโอ้โหกระโดดเข่าลอยเป็นหนึ่งดอกครับซุปเปอร์เล็กครับเตะตัดขาครับเจอยับขึ้นมา โอ้ยลูกนี้ครับแหมเตะเลยหัวครับแหมแล้วลื่นเองครับลงไปนั่งเครงครับไม่เป็นไรครับแหม เขินไปหนึ่งดอกครับซุปเปอร์เล็กครับ อันนี้ชกกันในกติกามวยไทยครับหมัดเท้าเข่าศอกได้อย่างเต็มรูปแบบครับ ชกที่ประเทศญี่ปุ่นครับชื่อใช้ชื่อไทยเลยนะฮะศึกวันชัยครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับ ขวานี้เตะไม่ถึงครับ เหยียบซ้ายไปก่อนครับทางด้านของยาซูยุกิ ซุปเปอร์เล็กเตะมา เดินเข้าหาครับขวานี้ไม่ถึงครับหลบแบบดิจิตอลนะครับแหมหลบแล้วชูมือด้วยนะครับซุปเปอร์เล็กครับ ลีลาเหลือร้ายครับ ก็เรียกได้ว่า entertain ไปด้วยในตัวนะครับเข้าไปเข่าโอ้ยโดนแหมโดนผลักเสียหลักล้มเองครับไม่เป็นไรครับเตะมายับคืนครับเตะมายับคืน 1-2 ครับทางด้านของยาซายุกิ ซุปเปอร์เล็กต้องอย่าลาวๆนะครับเตะลูกนี้หลุดครับยาซายุกิ ซุปเปอร์เล็กเดินเข้าหาครับ ขวามาก่อนครับขวาหลังครับถีบมาจากซุปเปอร์เล็ก นี่ยกแรกครับไม่พีพรามครับโอ้ยศอกนำครับศอกซ้ายนำครับ อย่าลืมครับว่านี่คือกติกามวยไทยนะครับหมัดเท้าข้อศอกใช้ได้อย่างเต็มที่ครับโอ้ถีบครับซุปเปอร์เล็กครับถีบดักไว้ก่อนครับซ้ายแล้วตามด้วยเตะล่างครับตัดขาล่างครับเจาะขาครับ เดินเข้าหาครับยาสุกิถีบดักไว้ก่อนซุปเปอร์เล็กถีบดักเอาไว้ครับทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับถีบดักไว้ก่อนครับหัวแข้งซ้ายมาครับยาซายุกิ ซุปเปอร์เล็กเดินเข้าหาผมจังหวะนี้ยับยับขู่ไว้ก่อนครับ เดินเข้าหาครับจะถีบนำครับถีบไปครับซุปเปอร์เล็ก ซ้ายนี้ไม่โดนครับยาซายุกิเจอหมัดคืนไปแต่เตะไม่โดนเหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับยกแรกๆนะฮะไม่มีอะไรมากมายครับ ดูพลังอาวุธคู่ต่อสู้ดูชั้นดูเชิงคู่ต่อสู้ไปก่อนครับ เดินออกมาครับจังหวะนี้ 1 2 3 4 ครับโอ้รัวหมัดเข้ามาครับทางของยาซายุกิครับเตะแล้วตามด้วยหมัดครับเตะขวาหมัดขวาครับยาสุกิ หัวขวาล่างครับยาสุกิตามด้วยหมัดขวาครับหมัดขวาตรง อย่าเหลาๆครับเตะมาครับ ระวังครับ เหลาๆไม่ดีครับเหลาๆแปลว่าประมาทครับอย่าเหลาๆก็คือไม่ประมาทนั่นเองครับ จังหวะนี้พยายามเดินเข้ามาครับ ซุปเปอร์เล็กมองหาโอกาสอยู่ครับเข้าไปครับทางนู้นก็ถอยครับ เอาครับหมดยกที่หนึ่งครับ ผ่านกันไปได้ด้วยดีครับไม่มีอะไรมากมายครับ นี่ครับ จัดขึ้นที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ศึกวันชัยนะฮะชื่อศึกวันชัยเลยครับ แหมนี่หาคลิปอย่างเป็นทางการหายากครับคลิปที่ได้มานี่คือเป็นคลิปของผู้ชมที่อยู่ในสนามนะครับ ดูฮะนั่นครับผู้สนับสนุนครับเครื่องผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนครับแหมติดไว้เลยนะฮะ มาครับ ใครที่เข้ามาครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับช่อง Coach Cheir นะครับ Coach Cheir TV ครับ ช่องพากย์มวยโดยใช้สำเนียงใต้ศัพท์ใต้ในการพากย์มวยครับ ซึ่งตอนนี้นี่ยอดติดตามทั้งใน Facebook นะครับแล้วก็ใน TikTok นี้ทะลุ 100,000 แล้วครับ ยอดติดตามใน YouTube นี่เหลืออีกนิดเดียว เหลืออีกไม่กี่พันครับมาช่วยๆกันครับฝากกดติดตามด้วยนะครับให้ถึง 100,000 ครับ ให้กลายเป็นนักพากย์สำเนียงใต้ศัพท์ใต้ที่มียอดติดตาม 100,000 sub ครับ สาธุครับอ่ะมาลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้ สายล่างครับพับในครับเจอแข้งซ้ายคืนมาเหมือนกันครับหัวขวาสูงครับเจอขวาสูงคืนครับแหม ให้มายังไงก็คืนไปอย่างนั้นครับ หยับซ้ายหยับซ้ายสองทีครับ double ครับแข้งขวานี้หลุดครับซุปเปอร์เล็ก ยาโซยุกิเข้าหาครับมาตามด้วยแข้งครับยับซ้ายยับซ้ายครับดักไว้ครับยาโซยุกิขวาครับ เตะตัดล่างครับเจาะขาไปครับยาซายุกิซุปเปอร์เล็กอุ้ยหวดหลบได้ครับแหมยาซายุกินี่ก็หลบแบบดิจิตอลเหมือนกันครับจังหวะนี้แข้งมาแข้งคืนครับโอ้ย เดินเข้าหาครับถีบดักไว้ก่อนครับเข้ามาล็อกไว้แหมไม่ให้ล็อกครับยาซายุกิ เตะมาเตะคืนครับ เข้ามาซุปเปอร์เล็กพยายามจะเข้าไปแหมล็อกคอแต่ยาสุกิไม่ให้ครับ เก็บออกมาครับทีไปก่อนครับซุปเปอร์เล็กซ้ายตามด้วยขวาล่างครับแหมตัดล่างครับตัดล่างอีกทีครับเจาะขาครับเจาะยางไปก่อนครับเจาะยางมาเจาะยางคืนครับ ตัดขามาตัดขาคืนเลยทีเดียว แหมไม่ต้องเป็นเบาหวานก็ตัดขาได้ครับผมจังหวะนี้เจาะขาตัดขาไปครับเดินเข้าหาครับ ยังไงดีครับแข้งซ้ายมาครับยาซายุกิ ยาซายุกิยับไปก่อนครับ เดินเข้าหายับไว้ครับยับไว้ ยับไปครับยาซายุกิซุปเปอร์เล็กจะเข้ามายาซายุกิถอยอุ้มหัวแข้งซ้ายครับ จังหวะนี้ดันติดเชือกครับ ซ้ายขวาครับยาซายุกิครับซุปเปอร์เล็กเตะตัดขาคืน เดินเข้าหาทีดักไว้ก่อนครับซุปเปอร์เล็ก ซ้ายสูงครับซุปเปอร์เล็ก ยาซาโยกิเดินเข้าหาอย่างไม่หวั่นเกรงครับ ไม่เกรงกลัวคู่ต่อสู้ครับ แบบนี้สนุกครับ ร้อยครับ ร้อยครับ ร้อยแรงครับ ร้อยหนักครับ เตะมาโดนลงโทษคืนครับ แยบซ้ายครับ ยาซาโยกิ ซุปเปอร์เล็กหาช่องหาโอกาสอยู่ครับ เตะตัดล่างครับ ตัดมาตัดคืนครับ แยบซ้ายครับ แยบซ้ายไว้ก่อนครับ ยาซาโยกิ ซุปเปอร์เล็กถีบดักไว้ครับ ถีบดักไว้ เอา แหม่เกือบไปครับผมจังหวะนี้ เดินมาครับ เจอขวาครับจากซุปเปอร์เล็ก ยาซาโยกิเข้ามาแข้งซ้ายครับ ซุปเปอร์เล็กครับ ดักเตะแข้ง สาดมาสาดคืนครับ ขยับมา เดินเข้าหาจังหวะนี้ครับ เตะไม่โดน โอ้ เจอขวาครับ ขึ้นก้านคอ แหมเกือบไปครับ แหมขวานี้สวยครับจากซุปเปอร์เล็กครับ แหมก่อกวนด้านล่างเพื่อให้ด้านบนเปิดช่องว่างครับ เดินเข้ามาครับ เตะล่างครับซุปเปอร์เล็กครับ เจาะขาไปครับซุปเปอร์เล็ก แยบซ้ายครับ ยาซาโยกิเข้ามา โอ้ เจอหวดก้านคอครับ เรียบร้อยครับ ลงไปนอนหงายแลหวันตั้งคุ้มไปเลย ไม่ต้องนับครับ โอ้โห เด็ดขาดจริงๆ ครับ แหมก้านคอดอกนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับ เป็นการเปิดตัวอย่างสวยงามครับ ฝากกด